สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับช่องสาวน้อยบ้านนานะคะ วันนี้ทำกับข้าว วันนี้ทำกับข้าวได้อะไรกิน มาเด้อจ้า ผู้ใดเคยกินนำบ่นี่ คั่วแมงจีซอนจ้า ป๊าด แมงจีซอนเพิ่นไต่เอา บัดนี้เพิ่นเลยเอามาฝาก มาฝากมาต้อน ของฝากของต้อนเป็นแมงจีซอน ก็เลยเอามาคั่ว ใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูด ใส่เกลือ แซ่บๆ นัวๆ แมงจีซอนจ้า แมงจีซอน แมงจีซอน ไผเคยกินบ่ แซ่บเด้อนี่ อร่อยนะคะ คั่วให้สุกๆ ไฟอ่อน เตาถ่าน ใส่เตาถ่าน ไฟอ่อน ล่างสด ใส่ตะไคร้นำ ใส่ใบมะกรูดนำเนาะจ้าเนาะ ก็สิแซ่บเด้อ เพิ่นตะ บ่แม่นไต่ เพิ่นเปิดไฟ แม่นบ่ตา เปิดไฟอยู่ท่งนาแล้วมันบินมา เก็บเอา เก็บเอาเลยบัดนี้ ใส่ใบมะกรูดนำ แซ่บๆเลย คันแม่นยามนา ยามดำนามีน้ำ เขาเจ้าก็สิไปยำจีซอนแม่นบ่ อันนี้เขาเจ้าใส่ไฟ ใส่ไฟมันก็มานำไฟ บินมานำไฟก็ไต่เอาเลย มากินนำกันเลยจ้า ทางใกล้ทางไกล ใกล้ไกลมากินด้วยกันเด้อนี่ ผู้ใดเคยกินเคยซิมบ่ แซ่บจ้า แซ่บ เอา คั่วจีซอน สุกแล้วจ้า มากินข้าวนำกันบัดนี้ กินข้าวด้วยกันรอบเช้า คั่วจีซอนเสร็จเรียบร้อย อันนี้ลวกดอกแค ป่นแห้ง ป่นแห้ง มาเด้อจ้า มาเด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งหน่วยหมากพริก หน่วยหมากพริกยายเก็บมาแต่นางามงาม หน่วยหมากพริกยายเก็บมาแต่นา ปลูกเอง พริกปลอดสาร แต่เก่ามันสิเน่าเนาะ อันนี้มันบ่เน่าแหม
เราเฮ็ดสูตรด่วนคือเขา
ยายได้สูตรสมุนไพร ไปหด หัวสีดยาย ไปหดเอา
เงามัน
หดเงามันว่าซั่น หน่วยมันก็เลยบ่เน่าพุ้นน่ะ งามบ่ บ่ได้ซื้อเลยบัดนี้ ถ้าซื้อมาพริกเขาก็จักว่าสิแบบ เขาปลูกแบบ ใส่ยาฆ่าแมลง ใส่ยาฆ่าแก้บ่ให้มันเน่าจั่งซี้เนาะ อันนี้เฮาปลูกกินเอง ผักปลอดสาร สวยๆ งามๆ จ้าพริก